ไม่มีทางล่มไม่มีทางไม่ลืมร้อง
ก็ไม่ล่มอ่ะก็ไม่ล่มจริงๆ ก็โอเคอยู่
ครับโอเคโอเค
แล้วนายออกมาทำไม
เขาจะร้องกัน3 คนแล้วไง
เอาเหรอ
ถึงคิวแล้ว
แล้วสรุปที่เราร้องสองคนไม่มีแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
ไม่ได้แก้ตัวเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่มี อ้าว
อยากฟังไหมล่ะ
อยาก
ยังไม่ได้เลือกเพลงเลย
อ้าว
แค่รออยู่ตรงนั้น จะปีนขึ้นไปหา ไม่ต้องลอยลงมา อยู่บนฟ้า นั่นแหละดีเป็นดาวประดับฟ้า
เออ
รอคนรักจริงคนนี้ต้องมีสักวัน จะไปให้ถึงที่ตรงนั้นอยู่เคียงข้างเธอ เธอและเธอและเธอคนเดียว
เอ้ย พี่จบแล้วจบแล้ว
เปลี่ยนเพลงเลยไง
เอ้า อีกเพลงนึงที่เราอยากร้องเพลงอะไรนะ
ฝุ่นฝุ่น
ฝุ่น
ฝุ่นอยากร้องเพลงฝุ่นมาก
ร้องเลย เราคือเราไม่ได้ร้องแต่เราร้องแบบ ร้องเองไง แล้วก็สลับกันร้องก็โอเคนะร้องฝุ่นเป็นหรือเปล่า
อ๋อ เป็นการอัดริงโทนการอัดริงโทน
อะไรพี่
ร้องฝุ่นเป็นหรือเปล่า
เป็นก็ได้พี่
ก็ได้นี่หมายความว่ายังไง ไปก็ได้นี่หมายความว่ายังไง
ก็ได้นี่ก็ครึ่งระหว่างได้กับไม่ได้ไงพี่
อ่ะขึ้น
ยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหม
นะครับขอตั้งแต่ A ดีกว่าเพราะว่าเพลงนี้มันเน้น A ไม่เน้นฮุก
พี่ เน้นเอเนี่ยเพลงนี้ยาวไปถึง3 นาทีเลยนะพี่นะ
ก็เอาแค่ฮุกพอแล้วจบแค่ฮุกไม่ต้องร้องฮุก
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่น
เพราะว่าฝุ่น
จะร้องเดี๋ยวนักร้องจะร้อง
เดี๋ยวพี่ระวังเพลงต่อไปเงียบกริบเลยพี่
เฮ้ย เขาร้องช่วยก็ดีแล้ว
ไม่งั้นก็ไม่อยากร้องนักร้องจะร้อง
คือจริงๆจริงๆที่ให้ร้องท่อนนี้เพราะว่าฝุ่นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ คำว่าฝุ่นมันอยู่ตรงนี้
เป็นฝุ่นแต่เธอไม่มองเศษฝุ่นเช่นฉัน
คนละศิลปินแล้วครับอันนี้ไม่ใช่ละ
ครับ ใช่ครับ
จริงๆตอนแรกเนี่ยดิวอยากร้องเพลงเพลงหนึ่งมากครับผม
เพลงอะไรพี่
แต่ว่าผมไม่รู้ว่าทำไมดิวถึงอยากร้องเพลงนี้
อือฮึ เพลงอะไร
ที่ เราพยายามซ้อมกันอยู่แล้วสุดท้ายเราก็บอกว่ามันสูงไป ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ลองสิ
พรุ่งนี้จะไปกับเธอ
ไม่ใช่เพลงนี้
ไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ไม่ได้ซ้อมเพลงนี้
เฮ้ยมาซ้อมเพลงนี้นี่ใช่
เราซ้อมเธอเป็นแฟนฉันแล้ว
อ๋อ
ทำไมดิวอยากร้องเพลงนี้ครับ
ทำไม
ไม่ใช่เพลงแกรนครับ
เธอเป็นแฟนฉันแล้วถูกแล้วจ้ะ
แล้วเปิดเป็นแฟนฉันนะ
ฉันนะ
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
อ่า
อยากร้องเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบพี่หนุ่มกะลามากเขาเป็นไอดอล
อ่า
ชอบแบบว่าชู้ด้วยเป็นแบบชู้อย่างนี้ใช่ไหมคลั่งไคล้หรือว่าเป็นไอดอล
ชอบแบบไหน อย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะพี่
เรากำลังถามอยู่
นะไม่คือชอบเขาเป็นไอดอลของผมคือแบบเวลาเสียงเขาแบบเวลามีช่วงออดช่วงอ้อน
ไอดอล ช่วงอ่อน
ช่วงอ่อนช่วงอ่อน ไม่ใช่พี่
ความจริงเราพูดอะไรมันไม่ต้องเก็บมาเป็นมุกทุกเม็ดได้เปล่าวะ
ก็พยายามให้มันสนุกสนาน
มันพยายามบางทีปล่อยผ่านไปก็สนุกกว่านะพี่นะ
เหตุผลที่เราไม่มีเพลงนี้เนี่ยคือเรามีเพลงนี้แต่ว่าเราไม่มีแบบเวอร์ชันลดคีย์เพราะฉะนั้นเราลดเองเลยร้องเองสดๆเลยเนี่ยอยากร้องไหมร้องดิ
ใช่ ลุงเป็นอะไรเนี่ยวันนี้
เอ้าก็ให้ร้องไงเราจะได้ร้องด้วย
เป็นดีเจเป็นดีเจ
เป็นดีเจเป็นดีเจ
ดีเจ
เนี่ย
ร้องสิ
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
เดี๋ยว
รู้ตัวบ้าง
ลดคีย์นิดนึงลดคีย์นิดนึงลดคีย์นิดนึงขอลงไปครึ่งเสียงสิ
อันนี้ลดแล้ว
เอาลดลงอีกลงอีก
ไม่ครึ่งเสียงดูดีเธอเธอเป็น
ลงอีก จ้า
เธอเธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหม
ที่จริงพี่อันที่จริงครับอันที่จริงที่ไม่ได้ร้องเพลงเนี้ยเพราะว่าคนที่ร้องถึงมีผมคนเดียวครับ แต่พี่ๆเขาร้องไม่ถึงก็เลย
จริง จริงจริงจริง อันนี้ต้อง
เออ
คือ
ขอยอมรับในความสามารถของแคนที่เอามาอวดในตอนนี้ด้วย
จริงๆมันมาอวดวันที่เราป่วยไงอารมณ์เสียมาก
ขอขอบคุณแคนที่เอาความสามารถที่อยู่ตัวเองมาอวดวันนี้ด้วย
เอาร้องให้มันจบก่อนร้องให้มันจบก่อนให้มันจบสักท่อนหนึ่งอ่ะ
เนี่ย
อ่ะ
ก็จะร้องจบอยู่แล้วก็ขัด
โอเค
ไม่ร้องจบเมื่อไหร่
ผมขอโทษพี่อ่ะเชิญครับเชิญครับ
ทำไม
ครับ
ดูดีเธอ เธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหม
รู้ตัวบ้างไหม
อ่ะฮะ
แล้วเมื่อไรเนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ
จบแล้ว
ทำไมร้องคนเดียวอ่ะ
เอ้า
เออ
ก็นายอยากร้องไง
ครับ
ก็เราก็ให้ลองนายร้องได้เต็มที่เราก็เป็นแบบตึ๊บตึ๊บตับตับให้ใช่ไหม
มีอีกเพลงหนึ่งที่แคนอยากร้อง
อ๋ออยากฟังแคนเพลงอะไรอีก
เอาให้ครบเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาให้ครบเลย
มาเก็บอยู่ในหัวใจ
แคนอยากร้อง
ทำไมถึงอยากร้องเพลงนี้ครับ
คือผมเคยดูตอนนั้นครับ The Star 5ใช่แล้วแบบว่าโอ้ย เคยดูตอน The Star 5แล้วสมมติมีพี่คนหนึ่งเขาร้องเพลงนี้ตอนวีค2คนสุดท้าย
เขาบอกว่าร้องเลยเถอะ
อ๋อ
ครับโอเค
สิงโตเหรอ
ไม่โอเคร้องเลยเถอะใช่ไหม
ตะกี้พี่ปอบอกว่าวีคที่แล้วเราร้องแค่ชั่วโมงเดียวเองมันน้อยไปไม่พอเราอุตส่าห์วีคนี้กะจัด3 ชั่วโมง
อะไรนะอะไรนะ นี่ชั่วโมงครึ่งแล้วเฮ้ย
ชั่วโมงครึ่งแล้วเหรอ
ชั่วโมงครึ่งแล้วเฮ้ยเหลืออีกชั่วโมงครึ่งนี่นะ ใช่ไหม
แฟนๆเขามาร้องตั้งแต่11 โมง
ใช่ รอเลยครึ่งวัน อ่ะร้องเลยร้องเลย
เมื่อกี้เหรอ
เอาเพลงอะไรนะ
อยากร้องเพลงอะไร
เรามีสองเพลงที่พ่วงคำคำเดียวกัน
อ๋อ ครับคือคำว่า
คือคำว่าท้าย
เฮ้ยถ้าพูดอย่างนี้มาเล่นต่อเพลงเลยดีกว่ามา
ไม่ใช่บั้นท้าย ไม่ใช่บั้นท้ายนะครับหมายถึงท้าย
ให้จบ
ท้ายคำว่าท้าย
นะครับท้ายคือท้ายสุดสุดท้ายเพลงนี้ครับสุดท้าย
สุดท้ายใช่
ท้ายทอย
ไม่ใช่คนสุดท้ายสิ
อ๋อ
เฮ้ย เราต้องหันหลังไหมหันหลังหันหลัง
ไม่ ขอสวนกระแส ไม่เคยมีใจ ใคร มาก่อน ไม่เคยอ่อนในความรักเลย จะมีใครๆมากมาย คุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าจากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ช่วยกันร้องเรา
ว่าจะมีความหมาย
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้ทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จะฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไรฉันรักเธอ
ครับ พี่รุ้ครับเป็นเหมือนผมป่ะพี่
ยังไงครับ
เวลาร้องไปร้องมาแล้วแบบจะรู้สึกรำคาญสายเนี่ยเดิน พันไปพันมา
นายควรจะมาอยู่ฝั่งนี้
ได้
ไป
โอเคโอเคเพื่อความสบายใจของพี่และน้อง
แล้วก็ล็อกขาไว้ตรงนั้นไม่ต้องเดินไปไหนไม่อีก
ครับ
อยู่ตรงนั้นแหละนะอยู่ตรงนั้นแหละ